จิตเกือบจะโดนผลักล้มเพราะทุกคนวิ่งมาเล่นเกมกับเราตรงนี้
โอ้ยอย่าทำร้ายพี่คนนี้เลยเนาะ
นะครับ ใช่ไหมสงสารพี่นะพี่แก่แล้ว
<laughs>
นะครับแน่นอนนะครับหลังจากที่พวกเราเนี่ยได้เห็นละครที่น้องไอซ์ได้เล่นไปเรื่องล่าสุดที่กำลัง on air อยู่ก็คือเลือดข้นคนจางนะครับอยากจะถามว่าน้องไอซ์รับบทเป็นใครแล้วก็ในบทนั้นน่ะเรามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
อ่าครับ อ่า ผมรับบทเป็นใครรู้ไหมครับ ใครนะใครนะ
เสียงเบามากเลยอ่ะเหมือนจะไม่รู้จักเลยอ่ะรับบทเป็นใครนะครับ
อ่า เอา เออเออ ครับก็รับบทเป็นฉีนะครับฉีเนี่ยก็จะเป็นเด็กศิลปินนะฮะที่เป็นลูกเมียน้อยด้วย
ครับผมน่าสนใจมากบทนี้
ใช่ผมเป็นลูกเมียน้อยเป็น คนน่าสงสารครับเป็นลูกเมียน้อยแล้วก็เหมือนฉีเนี่ย จะดูเหมือนไม่ค่อยชอบพ่อแต่ว่าแต่ความจริงแล้วอ่ะคือที่เขาดูแบบไม่ชอบพ่อต่อต้านพ่อเนี่ยคือเขาแค่เรียกร้องความสนใจจากพ่อแหละเพราะเขารู้สึกว่า
ครับผม
พ่อไม่ได้ให้ความรักเขามากพออะไร
ก็เลยจริงๆเนี่ยคือไม่ใช่ว่าไม่รักก็รักแหละแต่ต้องการให้พ่อแบบว่า
ก็รัก สนใจ
แสดงออกนิดนึงเฮ้ยมาสนใจเราหน่อยดีเราก็เป็นลูกนะอะไรแบบนี้
เออใช่ เราก็เลยดูเหมือนแบบพืชพัดพืชพัดกับพ่อแต่ความจริงแล้วแบบเรียกร้องความสนใจ
อ่าฮะ แต่จริงแล้วมีหนึ่งคำถามรู้สึกว่าหลายคนอยากถามมากเลยอ่ะถามได้ไหม
ครับ
ถามได้ไหมที่เราเตรียมกันเมื่อกี้
ถามว่าอะไรอ่ะถามว่าอะไร
<laughs> มีคนถามแล้วบอกอยากรู้มากเลยสรุปใครฆ่าประเสริฐอันนี้ยังไม่บอกเนาะ
ยังดีกว่าครับ
ต้องรอดูกันเองนะครับ
คือผมกลัวว่าเดี๋ยวผมจะต้องตายตามประเสริฐไปนะฮะโดนพี่ยงฆ่าแน่นอน
<laughs> ฉะนั้นบอกไม่ได้เด็ดขาดนะครับแล้วบทที่น้องไอซ์รับอยู่นะครับที่แสดงอยู่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับยากไหมกับการที่เราต้องมารับบทแบบนี้
ไม่ได้จริงๆไม่ได้จริง เออรู้สึกว่าก็ยังยากอยู่ครับเพราะถึงแม้ว่าผมรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างใกล้ตัวผมคือด้วยความที่เป็นเรื่องแรกเนาะแบบทีมเขียนบทก็จะพยายามเขียนให้มันเข้ากับตัวเราให้มันเหมือนเราสามารถแบบ
ครับผม
relate กับมันได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่ายากอยู่ครับเพราะมันเป็นการแสดงเรื่องแรกของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมี
ครับ
เหมือนสิ่งใหม่ๆทุกอย่างที่มันใหม่ที่เราต้องมาเรียนรู้ใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าก็ไม่ได้ง่ายแต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปยังพอทำได้อยู่นะครับโอเคอ่ะนอกจากเรื่องที่กำลัง
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
on air อยู่ปัจจุบันนี้มีผลงานอื่นๆอีกไหมครับที่เหมือนกับว่าเฮ้ยยังไงรอติดตามด้วยนะรับรองจะมาเร็วๆนี้หรือว่ากำลัง on air อยู่ที่ไหนที่ไหนอะไรยังไงบ้างมีไหมครับ
ตอนนี้ก็มีแน่ๆก็คือเลือดข้นคนจางนะครับก็อยากจะฝากทุกคนวันทุกวันศุกร์วันเสาร์เนาะทางช่องวันเนาะวันศุกร์2 ทุ่ม 45แล้ววันเสาร์ 2 ทุ่ม
ครับผม
10 นาทีนะครับ ทางช่องวันแล้วก็เดี๋ยว เดือนต่อไปจะไปถ่ายซีรีส์ที่นี่เราจะมาถ่ายซีรีส์กันที่นี่นะครับ
ที่เชียงใหม่ด้วยว้า
ที่เชียงใหม่
ว บอกได้ไหมบอกได้ไหมว่าที่ไหนหรือว่าขออุบไว้ก่อน
เดี๋ยวขออุบไว้ก่อนดีกว่าแต่ว่ามาเชียงใหม่แน่นอนเออน่าจะ2
โอเคได้
เดือนเต็มๆเลย
2 เดือนเต็มๆจะมาอยู่ที่นี่
ใช่ ใช่มาอยู่กันครบเลยด้วยนะ
นะครับเอาเป็นว่าในฐานะที่นะครับน้องไอซ์ก็คือ New Gen อีกหนึ่งคน
ครับผม
นะครับผมก็อยากจะให้น้องไอซ์เนี่ยได้ฝากแง่คิดอะไรสักเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่เป็นแฟนคลับเราแล้วก็ที่อยู่กับเราตรงนี้ด้วยนะครับว่าอะไรที่เป็นแบบเฮ้ยต้องระวังนะเป็นแง่คิดในการใช้ชีวิตเลยนะครับที่แนะนำน้องๆได้เชิญเลยครับ
อืม โอ้ก็ไม่เคยแนะนำใครนะครับ <laughs>
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
ก็รู้สึกว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไรในชีวิตนะครับก็อยากจะเหมือนสำคัญที่สุดก็คือการมีความสุขเนาะผมรู้สึกว่าการทำอะไรแล้วเรามีความสุขเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดแหละการทำอะไรในแบบ ที่เราเคยฝันไว้ที่เราแบบอยากจะทำอะไรเงี้ยหรืออยากจะเป็นผมรู้สึกว่ามันจะเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆแล้วก็ เหมือน เหมือนเรียกว่าอะไรอ่ะบางคนจะชอบคิดว่าการทำนู่นทำนี่เราแบบจะต้องทำเพื่อหาเงินเพื่อหาเพื่อแบบมีเงินเพื่อแบบมีกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมรู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นอ่ะมันจะตามมาเมื่อหลังจากที่เรามีความสุขมากๆแล้วจริง
ครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราอยากจะทำอะไรเนี่ยอยากคิดแต่ว่าเฮ้ยต้องได้เงินมาต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่ลืมนึกถึงความสุข
ๆใช่ ใช
ของตัว่เราฉะนั้นทำไปแล้วเราก็ไม่มีความสุขฉะนั้นมีเงินไปก็ไม่มีความสุขอยู่ดี
ก็ใช่ใช่ใช่
นะครับก็อย่าลืมน้องไอซ์เขาบอกไว้ว่าความสุขเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผมอ่ะไหนๆวันนี้ก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับอยากจะให้ฝากผลงานก่อนที่จะไปมอบของรางวัลเพราะเมื่อกี้มีคนมาเล่นเกมเยอะมากเลยทีเดียวแล้วก็มีผู้โชคดีที่จะได้รับของรางวัลจากน้องไอซ์แค่6
ครับ อ่า
คนเท่านั้น
แค่หกคนเองเหรอแล้วแบบอันนี้คือรู้ยังครับว่าใคร
ใช่ รู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้วด้วย
ตอนนี้เขา standby อยู่บริเวณด้านหน้ารอเรียกชื่ออย่างเดียว
อ่าครับ
นะครับอ่ะให้ฝากนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับ
ครับผมก็อยากจะฝากเหมือนเมื่อกี้เนาะ <laughs> เลือดข้นคนจางนะครับอีกรอบหนึ่งก็วันศุกร์วันศุกร์กี่โมงนะ รู้กันไหมเนี่ยรู้กันไหมเนี่ยกี่โมงนะ แล้ววันเสาร์อ่ะ โอ้ยน่ารักมาก <laughs> ครับก็ฝากขอฝากเลือดข้นคนจางแน่นอนแล้วก็ Nine by Nine เรา Into the Light เราเพิ่งจบไปก็อาจจะฝากติดตามดูใน LINE TV นะครับแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยเราจะมีซิงเกิลของ Nine by Nine ซิงเกิลแรกแหละก็อยากจะให้ทุกคนฝากติดตาม่นะครับ
นี นะครับก็อย่าลืมติดตามผลงานนะครับของน้องไอซ์ด้วยแล้วกันนะครับอ่ะตามที่พี่จิตได้สัญญาไว้นะครับว่าเรามีกิจกรรมให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกกันนะครับตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่จะให้นะครับน้องไอซ์ได้มอบของที่ระลึกนะครับให้กับผู้โชคดีที่ร่วมสนุกกับเราเมื่อสักครู่นี้นะครับอ่ะเราไปเริ่มกับคนแรกกันก่อนเลยน้องน้ำหวานครับอยู่ไหนเอ่ย
ครับ ได้เลย
มาเลยนะครับ
สวัสดีครับ
นะครับ มีกล้องถ่ายภาพไหมครับเดี๋ยวรอทีมช่างภาพของเราสักครู่หนึ่งนะครับ ขอบคุณน้องน้ำหวานมากเลยนะครับคนที่สองครับน้องเจนครับน้องเจนอยู่ไหนเอ่ย น้องเจนมาเลยครับ
หาที่แม่ไม่เจอ
น้องเจนนะครับมาเลยด้านนู้นเลยครับด้านนี้ก็ได้ โหใกล้ชิดมากเห็นไหมบอกแล้วว่าให้ตั้งใจเล่นเกมให้ดีนะครับ ไปต่อกันที่คนต่อไปนะครับ นี่มีเซลฟี่ด้วย ได้ไหมได้ไหมให้ไวเลยให้ไวอ่ะมือสั่นใหญ่เลยไม่รู้จะชัดหรือเปล่า <laughs> อ่ะไปต่อกันที่คนต่อไปครับน้องมุกครับน้องมุกอยู่ไหนเอ่ยน้องมุกมาเลยนะครับ เดี๋ยวรบกวนถอยหลังนิดนึงนะครับ นี่ อ่ะใกล้ชิดกันได้เลยนะครับให้สิทธิ์เต็มที่เลย ทำไมมีโอบด้วยล่ะ <laughs> แอบแซวแอบแซวขอบคุณมากเลยนะครับเซลฟี่กันนิดหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สรุปคือไม่ได้ต้องการของนะครับแค่อยากถ่ายรูปเท่านั้นไปต่อกันที่คนต่อไปครับน้องสลินยาครับมาเลยครับสลินยา
ทีมเรา
ทีมงานของเราเก็บภาพสักครู่หนึ่งนะครับ น้องสลินยานะครับผู้โชคดีของเราอีกหนึ่งท่านนะครับ กล้องนั้นด้วยนะครับ เอาละครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ล่าสุดไป อยู่ด้านหลังค่ะ
ไปต่อกันที่คนต่อไปครับน้องขิงครับ
ขิมขิม
น้องขิม
ขิมปะ
น้องขิมนะครับมาเลยนะครับ
<laughs>
เอาละครับกล้องของทีมงานของเราเลยนะครับน้องขิมอย่ามือสั่นขนาดนี้สิลูกแล้วเดี๋ยวหนูเซลฟี่ยังไงล่ะคะเนี่ย
ตารู้ตัว
แล้วจะจับมือถือเซลหายใจครับ โอเคเอาพอไหมครับพอไหมครับโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ จริงๆแล้วนางไม่ได้มือสั่นหรอกนะเป็นเทคนิคที่จะได้อยู่นานขึ้น เซลฟี่ไหมลูกเซลฟี่ มีการให้พี่ถือให้หนูนะหนูมือสั่น โอเค one two three โอเคนะครับขอบคุณมากเลยจ้า
ฟิล์ม
คนสุดท้ายเป็นตัวท็อปของงานวันนี้เพราะกว่าที่เธอจะได้
กำลังไลฟ์อยู่นะครับ
เธอจะต้องเต้น และเธอจะต้องมาลุ้นโชคและเธอก็เป็นผู้โชคดีขอเสียงปรบมือกับน้องบีมด้วยครับนี่
สมส่วน
เราตั้งใจที่จะให้ตุ๊กตาตัวนี้ matching กับเธอนะครับ เฮ้ยได้โอ้ย เอาเขินเขินดูสิตัวเหลือนิดเดียว
ให้รถไปด้วย
นะครับ น้องบีมโชคดีมากเห็นไหมคุ้มกับการที่ต้องเต้นนะครับหนึ่งเพลงแล้วก็มาลุ้นกันด้านหน้าโอเคขอเสียงปรบมือกับผู้โชคดีของเราทั้ง6ท่านด้วยเซลฟี่เซลฟี่หนูต้องถือเองลูกหนูต้องถือเองถือมือถือเองนับ1 ถึง 5นะคะไม่ทันอดนะคะ1 2 3 4 5รอเล่น
เร็วไป
เน็ตช้าเน็ตช้ารอนิดนึงรอนิดนึง โอเค พี่จิใช่ไหม อ๋อใช่ โอเคขอบคุณมากนะครับน้องบีมนะครับ ไม่ยอมกลับมีการลา ขอบคุณมากนะครับช่วงนี้นะครับพี่ฟิล์มนะครับผู้บริหาร XC ของเราก็มีของที่ระลึกนะครับดอกไม้เล็กๆน้อยๆนะครับที่จะมอบให้กับนะครับศิลปินของเราด้วย เอาละครับในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับพรีเซนเตอร์นะครับของ XC New Gen นะครับทุกๆท่านเลยนะครับด้านหน้านะครับเพื่อร่วมเก็บภาพความประทับใจในวันนี้ด้วยนะครับ เอาละครับ พี่จิตก็จะได้อานิสงส์นะครับ ในการถ่ายภาพติดรูปไปด้วย นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับอาชีของเรานะครับหรือว่าน้องไอซ์นะครับในวันนี้ขอเสียงปรบมือกับน้องไอซ์ด้วยนะครับ
มี แฟนคลับบางคนขอถ่ายนิดหน่อยได้ไหมหรือว่า
ตอนนี้จานมีอะไรไหม
ว่าได้ไหมอ่ะ